ซึ่งวันนี้ค่ะทางด้านของนายก้องเกียรติเต็มตำนานผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองก็เปิดเผยนะคะว่าได้รับแจ้ง เหตุช้างป่าทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกา
อืม
ที่หมู่เก้าตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะ
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายจุมคำอายุ หกสิบเอ็ด ปีซึ่งถูกช้างป่าทำร้ายขณะนอนเฝ้าสวนแตงกวาที่เขาปลูกไว้นอกหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็คาดว่าช้างป่าหนึ่งตัวเนี่ยได้เข้าพังกระท่อมที่พักแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต
อืมอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห่างจากแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนายเอกชัยแสนดีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนก็ได้ลงพื้นที่เพื่อพูดคุยทำความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตพร้อมมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นในการจัดงานศพจำนวน
อืม
ห้าพัน บาท แล้วก็ชี้แจงแนวทางการเยียวยาผู้เสียชีวิตจากสัตว์ป่าเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่านะคะ
ค่ะ
ในระหว่างเกิดเหตุการณ์ค่ะชุดเคลื่อนที่เร็วของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจเฝ้าระวัง
อืม
และผลักดันช้างป่าในบริเวณใกล้เคียงตามที่ได้รับแจ้งจากประชาชนเพื่อป้องกันช้างป่าออกนอกพื้นที่นะคะแล้วสำหรับ แนวทางแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะยาว
อืม
ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยก็ได้เล็งเห็นนะถึงความจำเป็นในการเพิ่มชุดเคลื่อนที่เร็วอีกหนึ่งจุด
ค่ะ
เนื่องจากว่าในปัจจุบันแนวเขตติดต่อของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนที่ติดต่อกับจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีแนวยาว หกสิบ กิโลเมตร
อืม
ครอบคลุมพื้นที่สามอำเภอค่ะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เพียงห้านาย
ค่ะ
แล้วก็มีช้างจำนวนมากเนี่ยเข้าออกจากแนวเขตป่าหากได้รับการสนับสนุนกำลังเจ้าหน้าที่เพิ่มนะคะจะทำให้ดูแลรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราได้ติดตามการแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเจ้าหน้าที่ก็ เร่งในการเนาะดำเนินการให้นะคะแล้วก็เยียวยาด้วย
อืม ค่ะเยียวยาด้วย ใช่ค่ะ
แนวทางแก้ไขระยะยาวด้วยนะคะ
ค่ะ